ไหนๆก็จะเลี้ยงนะอย่ากันนั้นเลยเลี้ยงมัน500ชามเลย500ชามแปลว่าเลี้ยงชาวบางลำพูเลย ใครก็ได้11โมงยืนต่อแถวแขกไทยจีนฝรั่งต่อแถวยาวแล้วคุณสุรัตน์ตักด้วยมือตัวเองนะ ออกด้วยทุนทรัพย์ตักด้วยมือตัวเอง แจก500ชามเขาเรียกว่าออกโรงทานทุกอาทิตย์ แล้วก็บ่าย2ถึง4โมงก็ฟังธรรม เป็นต้นนะครับอันนี้คือคุณสุรัตน์แล้วหนึ่งรอบปีเขาจะจัดงานใหญ่ครั้งหนึ่งครั้งล่าสุดก็นิมนต์ท่านพระพรหมอะไรเนาะที่เป็นเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสเป็นองค์บรรยายแล้วองค์บรรยายที่2ก็พระอริยวังโส แล้วท่านที่3นี่ก็เป็นผมแล้วจากผมก็ต่อด้วยจีวันพอจบจากจีวันก็คุณแม่ชีสันสนีนะครับก็จะมีองค์บรรยายตรงนั้น แล้ววันนั้นเนี่ยแจกไถ่โคกระบือ9ตัว ให้ทุนการศึกษา100ทุน แจกวีลแชร์12คันณวันนั้นที่12คันแต่แกแจกมาตลอดเป็นคันที่200กว่าคันนะครับแกทำมาตลอดรายได้ของแกนี่ส่วนใหญ่นี่มันลงที่พวกคลินิกเยอะมากเลยบอกอาจารย์ผมก็ไม่ได้รวยแล้วก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครเนาะเขามีที่ดินส่วนหนึ่งที่บางลำพูครับ มีให้เช่าได้ค่าเช่ามีรีสอร์ทที่อะไรมีรีสอร์ทที่ชะอำ บอกอาจารย์รีสอร์ทของผมไม่ได้ใหญ่ มันเป็นคล้ายๆทาวน์เฮาส์6หลังมันมีมากกว่า6หลังแต่6หลังผมสั่งทุบหมดเลยครับอ่ะคุณสุรัตน์ทุบทำอะไร ผมจะสร้างที่ปฏิบัติธรรม ที่ปฏิบัติธรรม แล้วขอจองตัวอาจารย์ไว้ด้วยนะ ทำไงครอบครัวพ่อแม่ลูก มีพระอาจารย์ประสงค์ มีอาจารย์ธีรยุทธ์มีจีวันไปร้องเพลงธรรมะ <laughs> คล้ายๆว่าแกวางแผนไว้อย่างเงี้ยกำลังสร้างอยู่นะครับกำลังสร้างอยู่นะครับก็เลยถามคุณสุรัตน์ว่าจัดงานคราวที่แล้วเนี่ยใช้เงินไปเยอะไหมครับคุณสุรัตน์ผมคิดว่าประมาณล้านหนึ่งครับอาจารย์ พอจัดงานเสร็จตกลงใช้จ่ายเท่าไหร่ครับล้านกว่าบาทครับ ควักกระเป๋าคนเดียวหมดเลย
อืม มีหนังสือ2,000เล่ม
อะไรนะ อ๋อผมก็เลยเอาหนังสือ เล่มนี้ ไปร่วม 2,000 เล่มเพราะคนฟัง 2,000 คนไงผมเอาไป 2,000 เล่มไปร่วมแจกที่นั่นแล้วก็ขึ้นบรรยายด้วยนะครับอะไรแบบนี้ ก็คือก็อนุโมทนากับเขา
แล้วพฤศจิวันไหนคะ
วันที่3พฤศจิกายนนะครับผมก็จะไปพูดที่สุรัตนธรรม บ่าย 2 โมงแต่ว่าจริงๆผมไปก่อนเที่ยงอยู่แล้วเพราะคุณสุรัตน์บอกอาจารย์มาทานข้าวเที่ยงก่อน ก็ประมาณนั้น2 ชั่วโมง
แล้วก็มีนำสวดมนต์ก่อน
เขานำสวดมนต์แล้วคุณสุรัตน์เองนี่ก็ คุณสุรัตน์นะครับ และภรรยาชื่อคุณติ๊ก คุณติ๊กนี่ก็น่ารัก คุณติ๊กนี่เป็นชาวสุโขทัย นะครับพูดง่ายๆว่าบ้านค่อนข้างยากจนอ่ะแต่ว่าเป็นคนธรรมะแม่นี่พาเข้าวัดเข้าวาเป็นคนธรรมะ แล้วตอนที่เข้าพรรษาเนี่ยคุณติ๊กบวชชีนะครับ3 เดือนอยู่วัดใครรู้ไหม
เขาดิน
เขาดินหนองแสง
แก
ใช่คุณติ๊กนะครับแล้วคุณสุรัตน์นี่บอกว่าภรรยาผมบวช3 เดือน ผมบวช3ภรรยาผมบวช3 เดือนแต่ผมไม่ได้บวชอะไรแต่ช่วงที่เข้าพรรษาภรรยาบวช3 เดือนถือศีล8ผมจะถือศีล8 3 เดือนด้วย แล้วคุณสุรัตน์ก็เข้าปฏิบัติธรรมเป็นระยะระยะรู้จักพระอาจารย์สุรศักดิ์วัดมเหยงไหมครับ คุณสุรัตน์คือรองประธานมูลนิธิของพระอาจารย์สุรศักดิ์วัดมเหยง ช่วยกิจกรรมศาสนาเยอะผมถึงบอกชื่นชมผู้มีสตังค์อ่ะแต่เขามีกำลังเยอะแต่เขามาทางด้านนี้อ่ะแล้วให้อย่างเดียว ให้อย่างเดียวอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ตอนนี้คุณสุรัตน์น่าจะจบคอร์สปฏิบัติธรรมที่เขาดินหนองแสงแหละนะฮะจบละแต่ว่าคุณติ๊กยังไม่ได้สึกมั้งใกล้ๆมั้ง ใกล้ๆจะสึกละนั่นแหละ นี่คือคุณคนนี้แหละที่เล่าให้ฟังฉะนั้นเราก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมและก็ศาสนานะครับ
ใกล้แล้วนะคะ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
ใช่มีคำถามไหม
เหลือ ผมมีเวลาถึงบ่าย 3:40 นาทีเหรอกี่โมงนะ
นะ
50ใช่ไหม มีเวลาประมาณ10 นาทีได้ไหม
ฮะ
เหลือเวลาเท่าไหร่ครับ
เหลือเวลาอีก10
ประมาณ10 นาทีมีอะไรจะถามไหมครับ
ถามเรื่องนิกายในพุทธศาสนา
อะไรนะครับ
นิกาย นิกายที่
นิกายในพุทธศาสนา
ใช่ใช่ มันมีหลายนิกายทีนี้มันต่าง
อ๋อเอาบ้านเรา
ครับ
จริงๆแล้วมันมี เถรวาท ใช่ไหมครับเถรวาทก็คือเป็นสายตรงตั้งแต่พระพุทธเจ้ามานี่เรียกว่าฝ่ายเถรวาทแล้วก็มหายานอันนี้คือแบ่งแยกๆแบบนี้นะเป็นมหายานมหายานก็จะแตกไปทางด้านจีนทิเบตทางด้านนู้นแต่ของเรานี่เป็นสายเถรวาทพอมาบ้านเราเสร็จปั๊บบ้านเรายังแยกออกเป็นสองสาย
ครับ
เป็นสายธรรมยุต กับสายมหานิกาย พอสายธรรมยุตนี่เราก็จะมองว่าสายธรรมยุตคือสายพระป่า จะไม่ค่อยรับกิจนิมนต์ไปเทศตามไปอะไรนะไปนิมนต์ไปฉันตามบ้านไปทำบุญบ้านจะไม่ค่อยรับนิมนต์จะเป็นพระป่าเช่นว่าสายหลวงปู่มั่นอันนี้ก็คือเรียกว่าฝ่ายธรรมยุต
อืม
ทีนี้พระบ้านที่เราเจอแบบนี้อันนี้จะเป็นฝ่ายมหานิกายบ้านเราก็จะมีอยู่สองสาย
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเรามองแบบนี้ก็เราก็จะมองเห็นว่าฝ่ายของธรรมยุตเนี่ยท่านค่อนข้างที่จะเคร่งเรื่องวินัยท่านจะมุ่งเน้นเรื่องการภาวนาหรือการปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ แต่พระบ้านเนี่ยก็จะบางทีก็ไม่ได้เคร่งเรื่องวินัยมากนะ ยกตัวอย่างว่าฝ่ายธรรมยุตเนี่ยท่านจะไม่จับเงินท่านจะไม่รับเงินเลย แต่ฝ่ายมหานิกายนี่ก็ยังรับเงินจับเงินถูกปะ
อืม
อะไรแบบนี้นะครับถ้าเราแบ่งเป็นกว้างๆแบบนี้ก่อน แต่ยังอย่างไรก็ตามคือวินัยของพระพุทธเจ้าที่ทรงบัญญัติไว้อะแล้ววินัยข้อที่ว่าจับเงินยินดีในเงินและทองเนี่ยยังไม่ถูกการถอนออก พูดง่ายๆไม่มีใครกล้าที่จะถอนบัญญัติออก
อื
ฉะนั้นถ้าใครยินดีจับเงินจับทองยินดีเป็นเจ้าเข้าเจ้าของยังไงยังไงก็อาบัติยังไงยังไงก็ผิดแล้วอาบัติข้อนี้นะครับ ปลงอาบัติไม่หลุดด้วยถ้าไม่สละเงินนี้ออกจากกรรมสิทธิ์ของตัวเองเช่นว่าสมมติว่าผมเป็นพระใช่ไหมพระถวายผมจะใส่ย่ามใส่ซองใส่อะไรก็ช่างเถอะแล้วผมเก็บไว้ใส่บาตรใส่อะไรก็ช่างผมเก็บไว้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วผมไปปลงอาบัติไม่หลุดนะ ผมปลงไม่ได้จนกว่าผมจะสละเงินเนี่ย ออกจากกรรมสิทธิ์ไปอยู่กองกลางของสงฆ์
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาสละ
อย่างนี้โอเคแล้ว ถ้าเขาไม่สละเขาปลงไม่ได้ไง
แต่ว่าเราให้เราก็ไม่ต้องคิดอะไรใช่ไหมคะ
ถ้า นี่เป็นคำถามที่ดีมาก <laughs> ว่าเราควรให้หรือไม่ควรให้
เพราะหนูเห็นลูกอมรับหมดเลย
ผมใช้คำพูดนี้นะผมใช้คำพูดแค่เป็นการเปรียบเปรยเปรียบเทียบเฉยๆผมใช้คำว่า พระพุทธเจ้าทรงเตือนพระภิกษุสงฆ์ว่า ให้ระวังสอเสือสองตัว สอเสือตัวที่หนึ่งคืออย่ายินดีในสตัง อย่าสะสมสตัง อย่ามีสตังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนี่คือสอเสือตัวที่หนึ่ง ถ้าพระรูปใดยินดีในสตังสะสมสตังมีสตังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสอเสือตัวที่สองมันจะมาสตรี ถ้าพระยินดีในสตังเกี่ยวข้องกับสตรีสอเสือตัวที่สามมันจะมาศึก
อ๋อ
ที่ยินดีในสตัง ยุ่งเกี่ยวกับสตรีแล้วต้องสึกเพราะพระรูปนั้นขาดสอเสือตัวที่สี่คือสตินั่นเอง แล้วทุกวันที่เกิดเนี่ยไม่ใช่เกิดเรื่องแบบนี้เหรอ พระพุทธเจ้าห้ามไว้แล้วพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกรู้เหตุการณ์ข้างหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้นะครับเราก็ไม่ควรที่จะเอาเงินใส่บาตรพระเพราะบาตรพระมีไว้รองรับข้าวสุกขนมสดไม่ใช่มันนี่ถูกไหมในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเรารู้เราต้องเบรกสมมติยกตัวอย่าง อันนี้คือเหล้า พระพุทธเจ้าห้ามพระภิกษุสงฆ์ดื่มไหมห้ามไหม ห้ามนะเอาเหล้าใส่บาตรพระได้บุญหรือได้บาป
บาป
โอเค อันนี้มันนี่เงินพระพุทธเจ้าห้ามไหม เอาเงินใส่บาตรพระได้บุญได้บาป
ห้า บาป
แปรเอียเหมือนกัน <laughs> เมื่อรู้แล้วอย่าทำ แต่ก่อนเราไม่รู้ทำตอนนี้รู้แล้วสต็อป
อืม